ลองดูก่อนเนาะ
ออกให้ไหม เออ นี่แหละครับปัญหานะครับของหัวเทียนนะครับ ใช้หัวเทียนนะครับไม่ได้มาตรฐานนะครับ อยากให้ใช้นะครับพวกดีๆนะครับอย่างเช่น NGK Denso นะครับ พวกนี้เป็นหัวเทียนอ่าธรรมดานะครับทั่วไปนะครับ ใช้ไปนานๆนะครับมันเกิดอาการร้อนนะครับแล้วมันก็จะขาดนะครับ บริเวณตรง เกลียวมันนะครับ ระหว่างหัวกับเกลียวนะครับมันขาด เคสนี้นะครับน่าจะ เอาออกได้นะครับ นี่นะครับ มาเอามาดู นี่นะครับ แนะนำเลยนะครับให้ใช้นะครับหัวเทียนนะครับดีๆนะครับ นี่นะครับ หัวเทียนนะครับพยายามใช้นะครับ NGK Denso นะครับของดีๆแท้ๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหัวเทียนธรรมดาทั่วไปนะครับใช้ไปใช้มานะครับมันก็ร้อนมันก็จะขาดนะครับ ดีนะครับที่เคสนี้นะครับเคสนี้นะครับเอาออกได้ด้วยครีมนะครับบางเคสนะครับเอาออกไม่ได้นะครับหมุนออกแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องสกัดออกนะครับถึงออกแต่บางเคสนะครับสกัดไม่ออกนะครับได้ถอดฝานะครับ มาเจาะออกนะครับอ่ะไปเอามาใส่เลย โอเค เสร็จสมบูรณ์